สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะ คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเอง ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะ พลังงานบวก ที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ มาดูเรื่องราวของความรักก่อนนะ มีสัญญาณของความรักใหม่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ความรักใหม่หรือว่าความรักมิติใหม่ ความรักครั้งใหม่อะไรบางอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นใน ชีวิตของชาวราศีพิจิกนะคะ มีการเปิดโอกาสพูดคุยกับคนหลายๆคนมากขึ้น มีสัญญาณของการสื่อสารทางไกลนะคะ อาจจะผ่านโลกโซเชียลต่างๆนะคะ มีการเปิดใจ มีการพูดคุยกันนะ และก็อาจจะมีการคบคุยกันกับใครอยู่ก็ได้นะคะ ทีนี้น่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการตัดสินใจเข้ามาด้วยนะ ชาวราศีพิจิกจะมุ่งมั่นตั้งใจแล้วตัดสินใจอะไรที่ เด็ดขาดชัดเจนมากๆเลยนะ พลังออกมาว่าแบบจริงจังมากๆนะ พลังในอนาคตจะสวยมากคือคุณจะเจอคนที่ใช่ แล้วก็ความรักจะเริ่มก่อตัวเป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะคะ คุณจะมีการเปิดใจเรียนรู้กันนะ และมีการพัฒนาเป็นความรักที่สวยมากๆเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานในช่วงเดือนสิงหาคมของชาวราศีพิจิกนะคะ ว้าว มีสัญญาณของสามดาบมาเลยนะคะ <laughs> ทำให้หัวใจเราตื่นเต้นเนาะสูบฉีดมากๆเลยนะ ชาวราศีพิจิกบางคนนะคะ ในเรื่องราวของความรักอาจจะเจอเรื่องราวอะไรที่มันไม่ work บ้างนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ มันเป็นเรื่องราวที่จะทำให้เรารู้จักความรัก รู้จักการใช้ชีวิต อะไรมากขึ้นนะคะ ผู้อ่านถือว่าการที่เราได้เจอประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างเนาะ มันอาจจะมีทั้ง work และไม่ work นะคะ มันคือประสบการณ์ทั้งนั้นเลยที่จะสอนเราแล้วก็ทำให้เราเรียนรู้ มีชีวิตที่มีความรอบคอบมากขึ้นนั่นเองนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะมีสัญญาณของการเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่ที่สวยมากๆ อาจจะเป็นคนที่มีวัยแตกต่างกันกับคุณก็ได้นะคะ ในเรื่องราวของความรัก หรือใกล้เคียงกันก็ได้นะคะ เป็นการพัฒนาความรักนะ เป็นพลังการพัฒนาความรัก การเริ่มก่อตัวจากการที่คุณได้พบปะพบเจอผู้คนนะ จากอะไรที่มันไม่ work นะคะ มันเหมือนกับว่าการพบปะพบเจอผู้คนครั้งใหม่นี้ หรือว่าคนใหม่หรือใครก็ตามที่คุณพบเจอใหม่เนี้ย จะทำให้คุณมีพลังงานบวกมากขึ้นนะ ดังนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้มาจะเป็นประสบการณ์ที่ผู้อ่านถือว่ามันมีค่ามากๆนะคะ ที่เราจะก้าวต่อไปเนาะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ต้องร้องว้าวก่อนเพราะว่ามีสัญญาณของคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ทีนี้เขาจะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจมากๆ สิ่งที่สวยมากๆเลยคือเขาตั้งใจจริงจังเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดที่จะแต่งงานกับคุณ เขาคิดที่จะเริ่มต้นครอบครัว เริ่มต้นความรักชีวิตอะไรที่อบอุ่นมากๆ คือการอยู่ร่วมกันแบบแฮปปี้สดใสนะ เป็นพลังของคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ คือเขารักคุณจริงๆ แล้วก็เขาจะเข้ามาหาคุณนะ ว้าว สัญญาณสวยมาก ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะ คู่ชีวิตของคุณเขาก็จะเป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเลยนะ สัญญาณสวยมากๆเลยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูสถานการณ์นะคะ ผู้อ่านขอดูสถานการณ์ในช่วงเดือนสิงหาคมของชาวราศีพิจิกและความสัมพันธ์นะ ว้าวเลยนะคะ สัญญาณของกงล้อแห่งโชคชะตา กรี๊ดยาวๆนะคะ รับพลังบวกเลยนะ <laughs> นี่คือพลังของการพลิกผันของโชคชะตาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ จะมีอะไรบางอย่างที่ปรับเปลี่ยนในชีวิตคุณแล้วพลิกโชคชะตาคุณนะ จากอะไรเดิมๆเนี่ยพลิกไปสู่สิ่งที่สวยงามสดใสประสบความสำเร็จนะคะ มีสัญญาณการรอคอยการรอจังหวะเวลาอยู่หน่อยนึงนะคะ เป็นสัญญาณการรอคอยที่จะพบเจอกันนะ น่าจะเป็นคนทางไกลด้วยนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะ ทีนี้ในเรื่องราวของการงานอาชีพอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับว่า อะไรบางอย่างที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตคุณเป็นเรื่องราวของ อาจจะเป็นงานที่อยู่ทางไกลนะคะ จะทำให้คุณมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนั่นเองนะ พลังงานดีมากเลยนะคะ ขณะนี้กำลังรอคอยจังหวะเวลานะ ทำไมผู้อ่านถึงพูดเรื่องหน้าที่การงานด้วย เพราะว่าลักษณะการพลิกผันของโชคชะตานี้นะคะ เป็นไปได้ในทุกเรื่องของชีวิตของชาวราศีพิจิกนะ อาจจะมีการยกย้ายถิ่นฐานนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนหน้าที่การงาน หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตขึ้นบ้านใหม่ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาที่พลิกผันสวยงามมากๆนะ ผู้อ่านขอดูพลังงานในอนาคตนะ สัญญาณสวยมากนะคะ คือสัญญาณของคู่รักที่จะได้พบเจอกันแล้วได้อยู่ด้วยกันนะ เป็นสัญญาณความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ที่คุณจะจับมือกันแล้วก็ผ่านสถานการณ์ทุกเรื่องราวไปสู่ความสำเร็จนะ มีสัญญาณของชาวราศีพิจิกบางคนนะคะ ความรักอาจจะทำให้คุณต้องมีการเดินทางนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ปรับเปลี่ยนไปอยู่ในพื้นที่ที่ดีขึ้น แล้วก็ชีวิตแฮปปี้สดใสมากขึ้นนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของการปรับเปลี่ยนสถานการณ์ก็ได้นะคะ เช่น ถ้าไม่ได้มีการเดินทางนะ ก็จะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนสถานการณ์นะคะ จากสถานการณ์เดิมๆในชีวิตเราเนี่ย เหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนไปสู่ชีวิตใหม่ที่สวยมากๆ เพราะว่ามีสัญญาณกงล้อแห่งโชคชะตาที่จะส่งผลขับเคลื่อนตัวคุณไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะ ว้าวเลยนะคะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกหรือเปล่านะคะ สัญญาณออกมาบอกว่า จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ และมีทั้งคนที่ใช่และคนที่ไม่ใช่นะ ขอให้คุณใช้หัวใจใช้สติปัญญาใช้ทุกอย่างอะ <laughs> ใช้ทุกอย่างอะสรุปแล้วนะคะ ใช้ทั้งหัวใจสติปัญญาทุกอย่างอย่างรอบคอบนะ ขอให้คุณใช้พลังงานบวกในหัวใจนะคะ ในการที่จะดึงคนที่ใช่เข้ามานะ พลังงานบวกในหัวใจของคุณคือการที่เราทำทุกอย่างด้วยความดีด้วยความถูกต้อง ด้วยความที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีศรัทธาในเรื่องราวของความรักด้วยนะ ขอให้มีศรัทธาอยู่เสมอว่าเรานี่แหละ เพราะเราทำดีทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด ดังนั้นเราเหมาะสมที่จะได้รับความรักที่ดีที่สุดเช่นเดียวกัน เราเหมาะสมที่จะได้รับชีวิตที่ดีที่สุดเช่นเดียวกัน ดังนั้นขอให้คุณมีความเชื่อมั่น มีความศรัทธา แล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ มีสัญญาณของ engagement ขึ้นกรีดยาวๆเลยนะคะ เป็นสัญญาณของการมั่นหมาย ถ้ายังไม่มีการมั่นหมายมันคือการที่คุณได้เหมือนกับ ผูกพันกับใครคนหนึ่งแบบลึกซึ้งนะคะ และมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ระดับที่จริงจังมากขึ้น ถ้าเป็นชีวิตคือชีวิตคุณจะมีการที่จะพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนั่นเองนะ ว้าว สัญญาณสวยมากนะคะ ขอให้คุณมี passion อยู่เสมอนะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาก็จะมีเคมีตรงกันดีมากเลยนะคะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกหรือเปล่านะคะ สัญญาณออกมาบอกว่า อย่ากลัว ขอให้คุณทำทุกอย่างด้วยความสนุก ด้วยความเป็นตัวคุณเองนะคะ คุณเป็นคนที่สนุกเฮฮาสดใส คุณทำด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยพลังบวก ในความเป็นตัวคุณนะ ดึงพลังบวกตัวเองขึ้นมา เพราะคุณสามารถที่จะส่งต่อพลังงานบวกให้คู่ในความสัมพันธ์ และส่งต่อให้ผู้อื่นได้ด้วยนะคะ นี่เป็นพลังงานบุญที่ดีมากๆเลยนะ คุณจะเกิดสติปัญญาอะไรบางอย่างเหมือนคุณจะคิดออก มันจะมีอะไรบางอย่างที่ไบรท์สดใสเข้ามาในชีวิตคุณ เหมือนเป็นคำตอบเป็นทิศทางของชีวิตอะไรบางอย่างด้วยนะคะ เกิด wisdom ก็คือเกิดปัญญา เกิด สติหรืออะไรบางอย่างที่จะนำคุณไปสู่ทิศทางของความสำเร็จนะ คุณจะค้นพบนะคะ discovery เลย จะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนจุดประกายในตัวคุณทำให้คุณค้นพบหัวใจของตัวเอง ค้นพบความรัก ค้นพบคนที่คุณรัก ค้นพบชีวิตที่คุณตั้งใจไว้อะไรอย่างนี้เลยนะ พลังออกมาสวยมากนะคะ ผู้อ่านถาม Oracle ซึ่งเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ ว่าอยากแนะนำชาวราศีพิจิกในช่วงสิงหาคมนะ อยากแนะนำอะไรบ้างนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่า ให้หลีกเลี่ยงสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ดูแล้วมันน่าจะไม่ work นะคะ Angel ออกมาบอกว่า let go คือปล่อยมันไปเถอะ อย่าเข้าไป เกี่ยวข้องเลยนะ บางอย่างวิธีการเดินออกมา มันน่าจะเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดสำหรับคุณนะ ที่สำคัญนะ ให้คุณหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ เรื่องของ nutrition เลยนะ มีพลังของอาหารขึ้นมานะคะ เรื่องของโภชนาการอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ สัญญาณนี้นะคะออกมาอาจจะเกี่ยวข้องกับอาชีพก็ได้นะคะ บางคนชอบทำอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะนำคุณไปสู่ทิศทางของความสำเร็จได้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพลังของคำปรึกษานะคะ ถ้าคุณได้คุยกับคนที่ให้พลังงานบวกกับคุณนะ คุณจะเกิดแนวทางอะไรบางอย่างที่ดีมากๆเลยนะ และที่สำคัญตัวคุณเองนอกจากที่คุณจะปรึกษาพูดคุยกับคนที่ให้พลังงานบวกกับคุณแล้วเนี่ย ตัวคุณเองยังสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆด้วยนะ เป็นพลังของการให้คำปรึกษาหรือการปรึกษาก็ได้นะคะ พลังนี้จะสวยมากๆ ถ้าคุณแนะนำสิ่งดีๆ มันเหมือนการสร้างพลังงานบุญที่ยิ่งใหญ่ของชาวราศีพิจิกนะ ว้าวเลยนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ